ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลกับผมฟีรัตนนท์นองสุวรรณครับผมวันจันทร์แบบนี้นะฮะในวงการบันเทิงนั้นมีข่าวอะไรมาอัปเดตการติดตามได้ในช่วงของบันเทิง On Stage ครับผ่านไปอย่างอบอุ่นพร้อมความสุขพิมพ์ใจครับสำหรับคอนเสิร์ตครบรอบ 3 ปี รักนะต้าวาฬของคู่เพื่อนสนิทคู่บุญอย่างนุกธนดลและก็ป๊ายปายโอริโอครับซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และก็ฮือฮาอย่างมากฮะมีทั้งแสงสีเสียงโมเมนต์ต่างๆ ที่เป็นการขอบคุณแฟนๆกัน ซึ่งทั้งคู่นั้นได้เปิดใจกับคมชัดลึกบันเทิงด้วยแววตาและรอยยิ้มที่ขอบคุณเหล่าแฟนๆที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
มากๆเลยครับพี่ๆ ถ้าชีวิตนุ๊กปายไม่ได้มีพี่ๆ FC คอย support ไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้โอกาสก็คงไม่ได้มีแล้วก็ไม่ได้เดินมาถึงก้าวมาถึงในจุดนี้แน่นอน และซึ่งพี่ๆ FC นุกอยากจะขอบคุณในทุกๆ ครั้งที่นุกสัมภาษณ์ในทุกๆ ครั้งที่นุกออกรายการนุกอยากจะขอบคุณมากๆที่ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรทางเดินจะขรุขระขนาดไหน พี่ๆเขาก็ยังน่ารักแล้วก็ยัง support พวกเราเสมอมาเลยเขาน่ารักมากๆครับ
สำหรับปายนะครับการที่พี่ๆมารักเราตั้งแต่วันแรก เราก็คือเด็กบ้านนอกทั้งสองคน เราก็ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ครั้งแรกที่พี่ๆเข้ามา
ครับ
พวกเราก็เป็นเด็กธรรมดาที่ใส่เสื้อตัวละร้อยบ้าง กินข้าวกับมาม่าบ้าง แต่พี่เขาก็เข้ามารักในความที่เราเป็นเรา เราไม่มีอะไรพี่เขาก็เติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายให้ก็เราอาจจะไม่รู้ว่าเสื้อตัวที่เราใส่มันแพงขนาดไหนพี่เขาก็หาแต่สิ่งดีๆมาให้เราใส่มาใส่แล้วก็มากินมาชิมตลอดเลยครับ
ครับ ก็จะตั้งใจทำผลงานไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ หรือเป็นละครหรือว่าเป็นเพลงที่พวกเราทำด้วยกัน ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ จะตั้งใจมากๆเลยเพื่อที่จะให้คนที่เรารักก็คือพี่ๆ FC เขาได้ชมในสิ่งที่นี่นะ นี่คือน้องของพี่ๆที่ตั้งแต่วันแรกยังทำอะไรแทบจะไม่เป็นเลย แต่วันนี้มีพี่ๆ FC คอยผลักดันมาโดยตลอด วันนี้ก็ก้าวขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งหรือ2ก้าวหรือ3ก้าวแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
พาไปดูเรื่องนี้กันสักหน่อยครับผมกับนาทีชีวิตของคุณพ่อฟลุคเกริกพลที่ออกมาเปิดคลิปวิดีโอขณะติดอยู่ในลิฟต์นานร่วม 30 นาที ที่ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อฟลุคนั่งแทบจะหมดแรงแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยอย่างเต็มที่จนออกมาได้อย่างปลอดภัย พร้อมโพสต์เล่าเรื่องเป็นเครื่องเตือนใจ
นี่ครับ ตอนนี้นะฮะบรรยากาศ เขากำลังดันลิฟต์ขึ้นมาอยู่เนี่ยเขากำลังเหมือนแบบค่อยๆลากลิฟต์ขึ้นไปกูก็นั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าเสียวสัตว์ เชี่ยอะไรเนี่ยกดอันนี้ให้ดู หิวก็หิว เหนื่อยก็เหนื่อย สวยจริงๆอันนี้เขากำลังงัดขึ้นไปอยู่ คือตอนนี้กลัวมากเลยว่ามันจะ ตกลงไปอีกนะฮะ นี่คือบรรยากาศนี่เลย นี่สวัสดีค่ะเป็นไงคะ นี่กำลังไลฟ์โชว์เลยนะฮะ ก็โอเคฮะก็ชิวๆอยู่เนี่ย นี่อยู่ชั้นไหนเนี่ย สรุปผมอยู่ชั้นอะไรกันแน่เนี่ยงงหมดละ โอเค
อีกนิดนึงอีก ขึ้นอีก
สำหรับวิธีเบื้องต้นในการรับมือขณะติดอยู่ในลิฟต์นั้นนะครับก็คือ 1. ให้ตั้งสติ 2. ในกดปุ่มฉุกเฉิน และก็รอคอยความช่วยเหลือ 3. พยายามใช้อากาศหรือเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดครับ และก็ 4. หากมีอุปกรณ์สื่อสารให้ขอความช่วยเหลือทันที และก็ 5 ครับห้ามนั่งหรือนอน ควรยืนเอาหลังชิดผนังเข้าไว้ และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับไปพูดคุยกับหมอหนุ่มสุดหล่อนะฮะจากละครเรื่องมาตาลดา นั่นก็คือหนุ่มเจมส์จิรายุนั่นเองครับที่หวนกลับมารับบทแพทย์อีกครั้งหนึ่งมันแตกต่างจากเดิมอย่างไรบ้าง ไปฟังคำตอบกันครับ
บทบาทเรื่องนี้ครับรับบทเป็นคุณหมอปุริมครับก็คือเป็นหมอ CVT หรือว่าหมอผ่าตัดหัวใจครับเป็นก็มันคือมันเป็นความท้าทาย เพราะว่าคือนอกจากความนิ่งๆแล้วอะผมว่าเรื่องนี้ความยากอีกอันหนึ่งมันจะเป็นเรื่องของกราฟและ dynamic ที่ได้เจอกับตัวมาตาไปเรื่อยๆครับคือถ้าเกิดว่าใครที่ดูเรื่องนี้จะเห็นความน่ารักก็จะดูแบบขิงไปหน่อยนะแต่ก็มันจะเห็นความน่ารักจริงๆครับความเห็นความน่ารักของคู่มาตากับปุริม แล้วก็มันจะเป็นการน่ารักที่แบบมันไม่ใช่แบบ turn แบบ turn ไปเลย มันจะเป็นความน่ารักแบบค่อยๆฉีกยิ้มเบาๆไปเรื่อยๆ จนแบบว่ายิ้มเห็นฟันอะไรอย่างเงี้ยครับ
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับครั้งที่แล้วได้พูดคุยกับพี่ฮายอาภาพรไปถึงเคล็ดลับการลดหุ่น ซึ่งเหตุผลที่ลดหุ่นนั้นนะครับก็คือเตรียมจะมีโปรเจกต์พิเศษกับเพื่อนซี้อย่างตั๊กสิริพรและก็สุนารีราชสีมาครับ
อีก3โลจ้ะจะเอาให้เหลือ ลงทั้งหมด15กิโลเพราะมัน70กิโล70กิโลตอนนี้มัน58กิโล จะลดอีก3โลก็55กิโลคิดว่า55กิโล happy ละสามแม่เรากำลังคุยกันอยู่พี่สุพี่ตั๊กพี่ฮาย ตอนนี้พี่สุลดมาได้ประมาณ9โลละ พี่ฮายลด12กิโลตั๊กกำลังเริ่มตามมา อาจจะสามสาวเข่าเสื่อมนี้อาจจะ มีถ่ายชุดว่ายน้ำเป็น two-piece ก็ได้ว้าย
นี่คือ tag team กันเลย
tag team เลยค่ะ
แบบเชฟบะด้วยกันเลยไหมคะ
อารมณ์นั้นเลยอารมณ์นั้นเลยคือครั้งหนึ่งบั้นปลายชีวิตเราแหมเลข5แตะกันแล้วใช่ไหมน่าจะมีสักครั้งหนึ่ง
ส่วนจะเป็นโปรเจกต์อะไรนั้นนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้นั้นนะฮะทั้ง3แม่เนี่ยเขาได้ลดหุ่นกันแข่งกันยับเลยทีเดียวครับก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยนะครับผมกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย